สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube TP คนรักดี วันนี้เราจะมากันที่จังหวัดนครนายกกับที่ดินสวยๆติดแม่น้ำนครนายกอีกหนึ่งแปลงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ จากภาพมุมสูง เรามองจากจุดตรงนี้ไป เราก็จะเห็นสันเขื่อนขุนด่านปราการชล อยู่ใกล้ๆ อยู่ด้านหน้าของเรานะครับ ระยะทางก็ประมาณ 7.2 กิโลเมตร และมองเห็นวิวเขาใหญ่ที่สวยงามอีกด้วยนะครับ เห็นแม่น้ำนครนายก ยาวเป็นสาย เป็นแม่น้ำที่ยาวไกลและสวยงามอีกด้วยนะครับ เนื้อที่ตามโฉนดนะครับ 17 ไร่ 1 งาน 17.2 ตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง นส4จ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะและติดแม่น้ำนครนายก ความยาวขนานตามถนนและแม่น้ำนครนายกก็ประมาณ 120 เมตร ด้านหน้าของแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางขวา ก็ติดถนนสาธารณะและติดคลองน้ำ ความยาวก็ประมาณ 230 เมตรนะครับ ส่วนคลองน้ำด้านข้างของแปลงที่ดิน ความกว้างของคลองน้ำก็ประมาณ 5-6 เมตรนะครับ ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน ด้านข้างฝั่งทางขวา ติดถนนสาธารณะและติดคลองน้ำ ส่วนความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเลประมาณ 21 เมตร ที่ดินแปลงนี้อยู่ไม่ไกลจากตัวจังหวัดนครนายกนะครับ ถ้าหากเราเดินทางมาจากตัวจังหวัดนครนายก ไม่เกิน 20 นาที ระยะทางก็ประมาณ 14 กิโลเมตร และอยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร จากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ประมาณ 88 กิโลเมตร พิกัดที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับ ส่วนราคาที่ดินได้เขียนบอกไว้อยู่หน้าคลิปแล้วนะครับ รายละเอียดต่างๆ ก็เขียนไว้อยู่ใต้คลิปแล้วเช่นเดียวกัน ถ้าเรามองจากจุดตรงนี้ไปนะครับ เราก็จะเห็นแหล่งชุมชน หมู่บ้าน เห็นรีสอร์ทอีกหลายแห่งนะครับ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้ ก็คือติดถนนสาธารณะ2ด้าน ติดแม่น้ำนครนายก และติดคลองน้ำ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้าน ส่วนน้ำไฟก็พร้อมที่จะขยายใช้งานได้เลยนะครับ ที่ดินสวยๆแบบนี้เหมาะสำหรับทำรีสอร์ท พูลวิลล่า ลานกางเต็นท์ สวนสนุก สวนน้ำ หรือเปิดเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ คาเฟ่ ริมแม่น้ำนครนายก กับบรรยากาศดีๆ วิวเขาสวยๆ แบบนี้อยู่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ทางทีมงานของเราไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายทำในบริเวณพื้นที่ด้านในของแปลงที่ดินได้นะครับ ทางทีมงานของเราก็ได้ถ่ายภาพมุมสูงกับภาพด้านหน้าของแปลงที่ดิน ที่ติดถนนสาธารณะ และติดแม่น้ำนครนายกให้ท่านได้เห็นเป็นบางส่วน ส่วนพื้นที่ด้านในของแปลงที่ดินมีต้นไม้มีหญ้าขึ้นค่อนข้างสูงและเยอะพอสมควรนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินก็จะมีสะพานข้ามฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นสะพานขนาดใหญ่ ได้มาตรฐาน แข็งแรงทนทาน รถสวนกันได้อย่างสบาย การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย เข้าออกได้หลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นรถโหลดเตี้ย รถเก๋ง หรือรถกระบะ ก็เข้าออกได้อย่างสบายนะครับ อยู่ใกล้สถานที่ราชการ โรงพยาบาล ตัวจังหวัดนครนายกเพียง 14 กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหินตั้งอีกด้วยนะครับ จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ คือด้านฝั่งตรงข้ามของแปลงที่ดินก็จะมีแม่น้ำ มีน้ำไหลผ่านด้านหน้าของแปลงที่ดิน มีถนนสองด้านสองฝั่งแม่น้ำ อยู่ใกล้ที่ดินของเราไปอีกนิดนึง ก็จะมีแหล่งชุมชนหมู่บ้าน มีรีสอร์ทที่มีชื่อเสียงอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ สะพานที่มีรถเก๋งจอดอยู่นะครับ เป็นสะพานที่อยู่ด้านหน้าของแปลงที่ดินของเราเลย ถัดจากสะพานนี้ไปก็จะมีอีกสะพานหนึ่งข้ามแม่น้ำไป ในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ อีกมากมายนะครับ เช่นเขื่อนขุนด่านปราการชล ที่ดินแปลงนี้ยังเหมาะแก่การเก็งกำไรนะครับ จัดสรรแบ่งล็อก ที่ดินที่ติดแม่น้ำราคานี้หาไม่ได้ง่ายๆ และก็ไม่มีที่ดินที่ไหนแปลงไหนที่ติดแม่น้ำจัดสรรแบ่งล็อก ถ้าหากที่ดินแปลงนี้มีการจัดสรรแบ่งล็อกเป็นแปลงเล็กๆ แปลงละ2ไร่น่าจะทำกำไรได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์อยู่ใกล้แม่น้ำมีน้ำตลอดทั้งปี ไม่เปลี่ยวไม่แออัด เป็นส่วนตัว ส่วนน้ำประปาไฟฟ้าก็พร้อมที่จะขยายใช้งานได้เลยนะครับ ในบริเวณพื้นที่ด้านในของแปลงที่ดินก็จะมีไม้ยืนต้นอยู่หลายต้นนะครับ แล้วก็จะมีไผ่อยู่หลายกอ วันนี้ที่ทางทีมงานของเราได้มาถ่ายทำเป็นวันที่ท้องฟ้าเปิดนะครับ ให้เราได้เห็นเมฆสีขาว เห็นท้องฟ้าที่สวยงาม มองเห็นวิวเขาและสันเขื่อนขุนด่านปราการชล อยู่ใกล้ๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นดินที่ดี ปลูกพืช ปลูกต้นไม้ได้ดีอย่างแน่นอน เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการทำการเกษตร ปลูกพืช ปลูกไม้ผล ทำบ้านสวนนะครับ ไม้งามน้ำดี พื้นที่สูง น้ำไม่ท่วม ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้ นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ หรือท่านที่ต้องการที่ดินแปลงอื่นในจังหวัดนครนายก ทางทีมงานของเราก็มีที่ดินมากมาย หลายแปลงหลายแบบให้ท่านได้เลือกนะครับ มีทั้งบ้านสวน สวนผลไม้ สวนทุเรียน รีสอร์ท ลานกางเต็นท์ หรือแม้แต่ที่ดินแปลงเล็กๆ เราก็มีให้ท่านได้เลือกนะครับ หรือท่านที่ต้องการที่ดินในจังหวัดอื่นเราก็มีนะครับ มีจังหวัดสระบุรี ลพบุรี โคราช เขาใหญ่ ปากช่อง ปราจีนบุรี ท่านที่สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ บ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube TP คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ